สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนู dalgona coffee ค่ะ หรือว่าเรารู้จักกันในชื่อครีมกาแฟเกาหลีนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่ฮิตฮอตแล้วก็นิยมนะคะ โดยเฉพาะอากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส่วนผสม และก็วิธีทำเนี่ยทำกันยังไงนะคะ ค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็มีกาแฟนะคะ ห้าช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ห้าช้อนโต๊ะ และน้ำร้อนนะคะ ห้าช้อนโต๊ะ คือทั้งสามอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้ในปริมาณเท่าๆกัน คืออย่างละ ห้าช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะใส่กาแฟลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทราย และสุดท้ายนะคะ เราก็จะตามด้วยน้ำร้อนนะคะ อัตราส่วนเราบอกไปแล้วข้างต้นเนาะ เราจะทำการใช้ตะกร้อนะคะ ตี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 ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เมื่อเราตีมาเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าแรกๆเนี่ย กาแฟเขาจะมีความเป็นสีเข้มนะคะ ตอนนี้เราก็ตีได้ประมาณสองนาทีแล้วนะคะ เราก็จะตีกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าตีแรกๆเนี่ย เราก็จะไม่เมื่อยหน่อยนะคะ ตอนนี้ตีมาได้สักห้านาทีแล้วนะคะ จะสังเกตว่ากาแฟของเรานะคะ จะมีความสีอ่อนลงนะคะ แล้วก็มีความฟูขึ้นนิดๆ แต่ว่ายัง ยังไม่เป็นที่พอใจนะคะ เราจะต้องตีต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราเนี่ยจะใช้เวลาตีทั้งหมดกี่นาทีนะคะ จนกว่าเขาจะมีความขึ้นฟูเนียนเป็นเนื้อครีมมี่ครีมมี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำการตีกาแฟนะคะ เป็นเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ จะสังเกตว่าสีเขาเนี่ยอ่อนลงเรื่อยๆ แล้วก็มีความฟูขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่เป็นที่พอใจค่ะ เราจะต้องตีไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหก นาทีแล้วนะคะ ที่เราตีกาแฟมานะคะ ก็จะสังเกตว่าเขาเนี่ยสามารถตั้งยอดได้เลยนะคะ แล้วก็มีเนื้อที่แบบเนียนฟูนุ่มนะคะ เสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะก็จะมานำน้ำแข็งนะคะ ใส่แก้วนะคะ ไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ เหลือไว้แบบสัก สองสาม นิ้วจากปากแก้วประมาณนี้นะคะ เราจะใช้นมสดนะคะ เทลงไปค่ะ แต่ว่าเราไม่ต้องเทจนเต็มแก้วนะคะ เราเทไว้แบบเหลืออีกสักสองนิ้วนะคะ จากปากแก้วนะคะ แล้วก็จะทำการตักกาแฟที่เราตีจนขึ้นฟูเนื้อเนียนนุ่มน่ากินสุดๆนะคะ แล้วก็จะเทลงไปค่ะ หลังจากที่เราเทนมใส่แก้วแล้วนะคะ เราก็จะนำกาแฟที่เราตีจนเนื้อนุ่มฟูเนี่ยใส่ลงไปด้านบนนี้เลยนะคะ จัดแต่งให้สวยงามเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนาะเราก็จะจัดเสิร์ฟรับประทานได้เลย แต่ว่าก่อนที่เราจะรับประทานเนี่ยนะคะ แนะนำให้ใช้หลอดหรือว่าใช้ช้อนยาวๆนะคะ คนให้เนื้อกาแฟเขาเนี่ยเข้ากับนมสดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดื่มรับประทานได้เลย สำหรับวันนี้นะคะก็ ลากันไปก่อน ส่วนคลิปหน้าจะมีเมนูอะไรนะคะ ติดตามได้ที่ช่องแล้วแต่แฟนนะคะ